พบกับพักกบ ceo นักสะสมอีกแล้วครับผมมาไปดูกันค่ะว่าคันนี้จะมีอะไรไป ขยะร่วงแล้วหนึ่งเปิดข้างนี้ดีกว่าพี่โอ้โหข้างเมื่อกี้ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเปิดมาเบาะดูดีอยู่นะด้านในดูดีเลยค่ะเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บเจอปั๊บเลยสวัสดีค่ะหลวงพ่อโอ้โหเต็มคาราเบลเลยโอ้มีอันนี้ด้วยไปงานบวชมาแน่นอนแบบนี้เดี๋ยวไปลองจับดูหน่อยว่ามีตังค์หรือเปล่า หัวเกียร์พี่เขาหายไปไหนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูใส่ให้ใหม่เลยโอ้โหเหลือบตาไปเห็นอันนี้อะไรครับเนี่ยไอ้กลมๆโอ้ยตอนแรกตกใจหมดเลยที่เสียบหูนั่นเองเอียปักอะโอ้โหเห็นกลมๆสองอันแล้วตกใจหมดเลยแล้วสีนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็มียากันยุงค่ะพี่อ่านี่คืออะไรครับเนี่ยเหมือนจะพังแล้วแหละอ่ะอันนี้ อันนี้ก็เหมือนจะพังนะหลวมๆนะเนี่ยอ่ะไฟไฟก็เหมือนจะพังอีกโอ้ยแล้วไม่เก็บไปทิ้งขยะแล้วพี่ปะโทปะยากันยุงเนี่ยคะพี่เขาน่าจะกลัวยุงสุดๆเลยนะคะดูทรงแล้วอ่ามาดูรูปพระแต่ละองค์โอ้โห นมัสการค่ะหลวงพ่อบอกเลยว่าที่สนใจคือสิ่งนี้ โอ้ยจับดูแล้วมีเหรียญนะมีเหรียญบอกเลยเดี๋ยวดูอืมนะนะนะอันใหญ่ต้องเหรียญห้าเหรียญสิบแน่นอนพี่ได้กินหนมแล้ววันเนี้ยเนี่ยนับดูมีสิบอันนะสิบบาทพอดี บอกเลยว่าจัดไปครับผมไปไอเราก็ขี้เกียจแกะเนาะนี่ให้กราฟิกแกะให้ดีกว่าเออไว้ทำไมไม่ได้ให้ให้แกะให้เฉยๆโอ้โหนะก็บอกแล้วให้แกะให้เสียใจเลยดูทรงแล้ว